อืม อืม อร่อย อร่อยว่ะข้าวเราเนี่ย ขอบคุณแฟนด้วยครับที่หาข้าวดีๆให้กินครับ เอาแล้วครับ เอาแล้ว เรียบร้อยเอจีเดน อาณวัฒน์กูเอาเหมือนกันโอ้โห อุ้ย บันได เอาดิหนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งว่ะ สองหนึ่งว่ะ เกมครับ ปกติผมเห็น คิว ซี จะชนะแทบตลอดเลยนะรอบนี้รอบนี้ เอ จี มาเหมือนกันครับ เอาสุดเหมือนกันครับเจม อ้าว ดี เอ็ม จี วิ่งมาไม่ทันได้ระวังครับ หนึ่งหนึ่งครับ เป็นเสร็จโปร นี่ไปชุบไปชุบเจเยอร์ได้ด้วยนะอ้าวนั่นก็ชุบเน้นเหมือนกันครับ เลือดไม่มีนะครับส่วน คิว ซี เนี่ยเลือดเต็มเลยครับ เราได้เจมขึ้นมาครับ เจเยอร์กับเจม คู่หูแฝดนรก อือหือ เหลี่ยมแม่งโคตรดี เอ้ย timing ไอสัตว์ เปิดดิเพื่อนโอเคเอา เอาฮาครับตอนช็อตนี้เราเปิดประตูมาเรียบร้อยครับผมเอจีเน้นน็อกไปก่อนครับ แล้วเป็นเสร็จโปเป็นเสร็จโปเป็นเสร็จโป เหลือคนเดียวครับ เสียงหลังคาคนหนึ่งครับเสียงข้างล่างคนหนึ่งอุ้ย โอ้ยเอ้าฮัลโหล ยังไง โอเคยังได้อยู่ หกนัดเปลี่ยนชีวิต คิว ซี ครับผม เป็น Armory Gaming ครับผมเก็บ คิว ซี ออกจากเกมออกจากอันดับที่สิบหกไปนะครับโอ้โหเดือดอยู่ตี้เดียวไอ้เหี้ยตรงเนี้ยที่อื่นเขาไม่ตีกันหรอกนะครับ โอ้รอบนี้เป็น เอ จี ครับแต่ก็เสียไปสามนะครับก็ถือว่า คิว ซี ไม่ได้เสียหายหนักมากครับเพราะว่าคะแนนเนี่ยยังนำอยู่เยอะ นะครับแล้วก็ได้มาสามแต้มนะครับ โอ้โหแต่ช็อตนี้นี่หกนัดให้ไปเลยครับผม เอ็ม ไอ ดี เอช ครับ บุรีรัมย์เดเทดสวยๆเลยไม่มีคนเลยนะครับ อิลูมิเนต สอสมพงษ์ เอ็ม เอส ซี ฟรีสล็อต นะครับฟรีสล็อตก็ยังอยู่ในบ้านรอขึ้นเขานะครับ โกลเด้นแคทครับข้ามมาแล้วครับ แซปนิก ฟารอสอันนี้คือซาเวียนะครับเมอร์ลินมอร์ เพอร์เพลมูด เอฟ ดับเบิลยู และแอตเลติกฟ็อก โอเคครับระหว่างนี้น่าจะยังไม่มีอะไรนะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยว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 เอ นี่ครับ ขอสักสองคำนะครับคุณผู้ชมขอสักสองคำนะครับผมไม่ไหวจริงๆครับ โอเค มา เดี๋ยวเทครับปาโนติก้า เขาน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าตอนนี้ ข้าวผมเต็มปากเลย ว่าบุรีรัมย์เล่นแถวนี้ นี่มานอนรอเลยครับมามาดักเลยครับ เอาละ เรียบร้อยครับเอ็ดดี้ เจอวานโนติก้าเก็บไปครับ แล้ว ชิดบ้านเหมือนจะรู้ว่าบุรีรัมย์เอ้ยเหมือนรู้เลยนะว่า โนด้าวิ่งหนีไปอ่ะนั่นนะครับ อุ้ย เรียบร้อยครับบุรีรัมย์เสียสองอีกแล้วครับโอ้โห เกมเมื่อกี้ดีขึ้นนะครับเกมนี้โดนตัดไปอีกสองครับ อย่าลืมนะครับนี่คือโปรลีกนะครับ น่าจะปล่อยแล้วครับ น่าต้องยอมเสียครับ โคนาซี่อยู่กลางวงด้วยนะครับ เล่นที่เดิมครับ แถบนี้นี่น่าจะเป็นของเขาแล้วนะผมว่า เอ้า อ๋อระเบิดซ้ำ ตกใจอ่านชื่อผิด มอครับเข้ามาด้านในครับ เอ เอ ดักอยู่ทางด้านแถบบนซ้ายนะครับ ตรงที่อื่นก็น่าจะไม่มีอะไรละตรงนี้ครับเดเทโดนเข้าด้านหลังครับ โดนซาเวียเข้าหลังครับแล้วนูรินครับนูรินเจ็บหนักครับต้องป๊อปแฟดออกไปครับแล้วโดนชาร์จมาปิดประตูก่อนหนึ่งทีโดนแฟดไปจังหวะนี้ โอ้โหเกือบโดนเพื่อนยิงเหมือนกัน เกินเหลือยี่สิบเอ็ดปาแฟดไปอีกนัดหนึ่งครับเอ้ยลูกหนึ่งนัดหนึ่งอะไรล่ะเราวิ่งถอยมาครับสวยครับผมนูริน ไฟใหญ่ครับไฟใหญ่ครับแล้วบุรีรัมย์เหมือนจะมาแจมด้วยนะครับก๊อตแมว ดูครับเรเดียนวิ่งอ้อมขวามาครับมีเสียงร้อยนัดมาด้วย เรเดียนโอ้โหอ้อมมา อ้อมมาสวยๆครับผมเรเดียนน็อกได้ไปหนึ่งครับ ตรงนี้บุรีรัมย์ครับก๊อตแมวครับน่าจะไปยิงข้างบนนะครับน่าจะไปยิงเอ่อเลสหรือเปล่าครับเลสปะวะข้างบนอะ ไอวานุติก้าวานุติก้าและเรียบร้อยครับผมวานุติก้าโดนก๊อตแมวนักน็อกไปครับแล้วนูรินครับอยู่คนเดียวในบ้านครับเช่นเดียวกับปูชิวอีกบ้านหนึ่งนูรินโอ้โหเหนื่อยเลยครับนูรินตอนนี้ นูรินล็อกรอครับล็อกรอซีครับปิดประตูด้านหลังบ้านก่อนแล้วก็เลยเข้ามาครับผมเจอนูรินเก็บไปหนึ่งนูรินเกือบเก็บสองครับแล้วด้านหลังเปิดประตูมาแล้วนูรินไม่ไหวครับโอ้โหส่งให้เดเทดออมดับที่สิบห้าครับ ซาเวียอีสปอร์ต เหลือครบสี่คนเลยครับได้ไปสาม kill นะครับ โอ้โดนเข้าหน้าเข้าหลังนะ อย่างนี้ ก๊อตแมวนี่ก็แสบนะขึ้นมาเก็บวานุติก้าต่อนะครับ ยังอยู่ในวงกันไม่กี่ทีมนะครับ ส่วนใหญ่ไปเสร็จโปก็นั่งอยู่ใน Bootcamp นี่แหละครับ ปล่อยคนวิ่งไป Attack All Round ดักใน Bootcamp ครับเพราะคิดว่า ไปเสร็จโปยังอยู่นะครับ เอฟ ดับเบิลยู ครับเคลื่อนตัวมาทางด้านขวา ฟีสล็อตก็เพลินๆอยู่ครับ เอ็ม เอส ซี เข้ามาทางด้านกลางวงแล้วนะครับ สวยๆเลยครับ โกดังนี้ปกติ คิว ซี เขาชอบเล่นนะครับแต่ว่า คิว ซี ย้ายไปเล่น Bootcamp แล้วแล้วโดนเก็บออกจากเกมหมดแล้วตรงนี้ก็สวยๆเลย เหมือนจะเดินหาพื้นที่เล่นครับ นี่เลยครับ คล้ายๆ คิว ซี เลยนะ แต่ คิว ซี จะเล่นกระจายมากกว่านี้ อ๋อปกติไอ้ไกด์มันจะเล่นตรงนี้คนเดียวนี่ครับ Attack All Round ครับน็อกเมอร์ลินมอร์ไปสองคนครับ ดักอยู่นานครับในเมื่อในในในที่สุดก็เห็นผลครับ แล้วลอสซันโตกำลังกลับเข้าไปเจอเปเซตโปยิงมาลดไปยี่สิบ damage เปเซตโปต้องเอา kill จากตรงนี้แหละครับ เปเซตโปสวนมาจังหวะนี้สวยงามครับผมเลือดเหลือแปด ยังได้อยู่ครับเปเซตโปต้องรีบไปเก็บงานครับเปเซตโปได้ยินเสียงทางด้านซ้ายปั๊มเลือดไปก่อนครับห้าวิเพื่อนแจ้งมาครับแล้วลัดช็อตไปจังหวะนี้ได้แน่นอนครับได้ kill แน่นอนเปเซตโปลดมาทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งห้าวิน่าจะทันอยู่ครับเลือดน่าจะเด้งทันครับกัดฟันสู้กัดฟันสู้เด้งขึ้นมาครับสิบเจ็ดแล้วลอซันโตหนีฉีกออกไปปั๊มยาตรงนั้นเห็นเท้าหรือเปล่าเห็นเท้าย่องนิดๆหน่อยๆแม่สายตายังไม่เห็นแล้วลอซันโตได้ยินเสียงแล้วครับลอซันโตอีกรอยิงแล้วเรียบร้อยครับผมเป็นลอซันโตเก็บเป็นเซตโปส่งให้มอรี่เกมมิ่งออกดับที่สิบสี่ครับ แม่แต่ยังไม่พ้นวิกฤตนะครับเพราะว่า Attack All เรายังดักอยู่ด้านในนะครับ โอ้โห ต้นเกมนี้บวกกันยับเหมือนกันนะฮะ กลางวงก็จะมีอ่า Atlantic Fox บุรีรัมย์ เอ็ม เอส ซี ธีรทรนะครับ Golden Cat Academy อ่าไม่ใช่ Golden Cat เฉยๆนะครับแล้วก็ เอ็ม ไอ ดี เอช นะครับ Made in Thailand นะครับ เอฟ ดับเบิลยู เอฟ ดับเบิลยู ชื่อเต็มแล้วกูยังไม่ยังไม่ชัวร์นะเดี๋ยวค่อยๆถามนะครับต้องขออภัยด้วยเรียก เอฟ ดับเบิลยู ตลอดเลยนะครับแล้วก็ Illuminate นะครับ Free Slot แล้วก็สอสมพงษ์ Academy นะครับแล้วก็ Purple Boost โอเคครับ วงอัปเดตมาที่เอ่อ Golden Cat เอ็ม เอส ซี Arctic Fox และบุรีรัมย์นะครับ ส่วน เอ็ม ไอ ดี เอช อยู่ขอบวงครับไกลๆครับ นี่ครับ ตรงด้านนี้ Purple Mood นี่เดินตามหลังอยู่นอกวงครับ ปั๊มยาไปเรื่อยๆครับ เป็นสไตล์ Purple Mood อยู่แล้วนะครับ อืมแป๊บนึงนะครับ ไก่ติดฟันครับผม อืม โอเคครับ เรียบร้อยครับ เช็ดก่อน เช็ดก่อน โอเค เอาละครับ ตอนนี้ผ้าคล่องขึ้นแล้วครับผม ไก่มันติดฟันเมื่อกี้ครับผมไม่เกี่ยวไอสัตว์ <coughs> เอฟ ดับเบิลยู น่าจะต้องเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินตีไปเรื่อยๆ เพราะว่าวงน่าจะไม่ได้อยู่ทางขวาแน่ นะครับ ส่วน Attack All Round ยังดัก ลอสซันโตสไม่เคยห่างหายนะครับ แมคเคนซี่นี่เดินเข้าไปลึกมากนะครับ แต่ลอสซันโตสเขาขึ้นไปด้านบนละจ้า สวยอยู่นะ ข้างบนไม่มีคนเลย สวยอยู่นะ เอ็ม ไอ ดี เอช กับ เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู ก็ยิงต่อครับ ต่อยางครับ ต่อยางครับผม ซึ่งวงนี้ไม่น่าจะได้ใช้รถอยู่แล้วครับ เพิ่มมามูดครับ เข้าด้านหลัง Illuminate ครับ แมคเคนซี่ยังไม่ไปนะ เอาสุดจริงๆนะชายคนนี้ <laughs> จะเอาให้ได้นะครับ แต้มที่เหลือนั้น ฟรีสล็อต เดินเข้ามาสวยๆครับ มีบอทบาร์อยู่แค่คนเดียวครับ ลั่นไปแล้วหนึ่งนัด <coughs> ต้องตีครับ ต้องตีครับฟรีสล็อต บอดบาร์จะระวังตัวหรือเปล่าครับ โอเค mark แล้วครับหนึ่งเมื่อกี้การมีน่าจะเป็นการ mark นะครับที่เพเยกหน้าเข้าไป แล้วนี่ครับเคซีฮามัสครับน็อกเดอะมิดบอยไปได้ครับเข้าด้านหลังครับเบอร์มูด เก็บงานเลยครับ วิ่งออกมาก่อนครับสอสมพงษ์อยู่ทางด้านขวา แล้วเคซีฮามัสอู้หูน็อกสอสมพงษ์ไปอีกหนึ่งครับ โคลตี้กันครับแล้ว เรียบร้อยครับน็อกวงครับสวัสดีเพื่อนรักฉันนอนด้วยคนนะเธอโอเคครับน่าจะเรียบร้อยสองคนครับตรงนี้ เพอร์มูดเข้าวงต่อเนื่องครับโดยมีอิลูมิเนตดักอยู่ทางด้านบนนะครับ ให้กาวไปครับ แล้วได้ยินครับสอสมพงษ์ อิลูมิเนตน็อกสอสมพงษ์ไปได้หนึ่งครับเพอร์มูดฉีกออกซ้ายครับเพื่อที่จะได้ไปตบทางด้านซ้าย แล้วสอสมพงษ์น็อกคืนเหมือนกันครับลงนันสมาย เหลือสองคนครับเพอร์มูดอย่างนี้งานดีครับงานดีครับงานดี วงอัปเดตมาที่ด้านบนครับโอ้โหสวยๆเลยแอทแทกออลาวกับโอ้โหยังอยู่ได้นะครับลอซันโตส นี่ครับชุบกันครับสอสมพงษ์น็อกวงไปหนึ่งครับเกซีฮามัสครับไหลตายไป มาแล้วครับอาซิมอฟครับแล้วบอสเซนเข้าด้านหลังครับพอมูเข้าด้านหลังน็อกไปสองครับเหลือคนสุดท้ายครับเจมส์ซ่าน่ารัก อาซิมอฟพยายามจะหา last shot ครับผมสอสมพงษ์ คอสบอสอ่าบอสเซนก็เก็บโลกนันสมายไปได้ครับ แล้วแอตแทกออลาวเจออีเซลอสครับบอดบาร์เรียบร้อยครับอยู่บ้านคนเดียวโดนเก็บไปแล้วครับ เอฟ ดับเบิลยู วัน นนท์ก็โดนซีเก็บไปเหมือนกันแล้วเซนซีนครับโดน last shot ไปแล้วจิโกโยครับเก็บน็อกซีมาได้ครับทางด้านขวานี่ก็เดือดเช่นเดียวกันครับแต่ขอดู fight ตรงนี้ก่อน น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับน่าจะเป็นการเก็บแล้วแล้วบุรีรัมย์ครับโดนยิงอย่างหนักหน่วงจาก เอ็ม เอส ซี แจนคูรอฟครับเรียบร้อยครับผมก๊อตแมวครับส่งให้บุรีรัมย์ออกอันดับที่สิบสามไปครับ แล้ว เอ็ม ไอ ที เอช ครับมาตบด้านหลังสอสมพงษ์ครับจัดไปสองคิวครับตรงนี้ แล้วก็เอ็กคูรูเซียครับโดนวงน็อกไปครับไม่น่ารอดครับเอ็กคูรูเซีย น่าจะแบบโดนยิงเจ็บแล้วก็เข้าวงไม่ทันนะครับ โอ้กลายเป็น Purple Mood นะครับ เข้าไปก่อน เอ็ม ไอ ที เอช นะครับ แล้วเหมือนเห็นแล้วครับ just moment เห็นแล้วครับยิงสวนไปฮอนโบย่าจะสวนแต่ลำบากแล้วครับ ลำบากอุ้ย just moment <laughs> ยิงอยู่นานครับฮอนโบย่าหันมาให้สองนัดครับเรียบร้อยครับผม just moment เจอฮอนโบย่าเก็บออกไปแล้วเจมซ่าน่ารักเก็บจูริโอไปได้ครับแล้วดักแมนวิ่งเข้ามาก็อดบอสเซนน่าจะได้ยินเสียงครับแล้วเห็นหัวแพมๆครับสับ เอ็ม สี่ มาต้องวิ่งหลบลงก่อนครับเพราะเลือดเหลือสามสิบเจ็บหนักครับบอสเซนบอสเซนไล่มาพยายามจะฆ่าดักแมนให้ได้ครับดักแมนน่าจะหยุดปั๊มเลือดนิดนึงครับแล้วฮอนโบย่าครับเก็บเจมซ่าน่ารักออกดับที่สิบเอ็ดไปครับอิลูมิเนต จูริโอก็โดนวงตายไป ได้ kill มาโดยอ่าน่าจะเป็นเกมซ่าน่ารักหรือเปล่าผมจำไม่ได้แล้วเมื่อกี้ หอมโบย่าตายวงครับ ทางด้านด้านนี้ครับ เอ็ม เอส ซี ก็ลำบากเช่นเดียวกันครับ ป๊อปแฟตเอ่อไม่ใช่ป๊อปแฟตป๊อปป๊อปไฟครับป๊อปไฟไปทำไมน่ะ คือปลาเผื่อโดนเนี่ยแล้วระเบิดยัดไม่เข้ารูครับออกเฉียดเฉียดรูครับผมเลยรอดครับ อีโรนิก อีโรนิกค่อยๆไต่ขอบวงไป แล้วตองเคครับอ่าเพอร์มูอ่าเนโอติก้าไหลตายไปนะครับแล้วก็เช่นเดียวกับฮอนโบย่าครับตอนนี้ เอ็ม ไอ ที เอช เหลือดักแมนคนเดียวเราวิ่งมาจังหวะนี้โดนอัดอุ้ยเฮีย อ๋อไม่ใช่โธ่กูนึกว่ารีเฟกดีไอ้เฮีย คนนู้นช่วยมาอาร์ติกฟ็อกช่วยยิงโถ่เอ้ย <laughs> โอ้อาร์ติกฟ็อกยิงมานะครับ ไม่นะนี่คิวนี้น่าจะเป็นของอ่า เอฟ ดับเบิลยู นะครับ เหลือคนเดียวครับ สองคนนี้นี่เขาตามกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนนะฮะ <laughs> ห่างแค่เพียงเอื้อมมือเรียบร้อยครับผมกอดโบเซนเก็บดักแมนไปได้ครับ เอ็ม ไอ ที เอช ออกอันดับที่สิบนะครับ น่าจะมีคิวติดมืออยู่ประมาณสองอ่า สอง สามคิวเลยนะครับ ก็โอเคนะ ตามฟอร์มฮะ <laughs> แต่นี้ เอ็ม ไอ ที เอช จะเล่นไม่ค่อยดีนะครับ เอ ที เอฟ ครับ ไรเอส น็อกโยชิมิบุรี บอสเซนไปต่อเนื่องครับบอสเซนโดนมองเห็นแล้วครับแล้วเรียบร้อยครับผมเป็น เอ ที เบนครับส่งเพิร์เพิลบูทออนดับที่เก้าไปครับแล้วโยชิมิบุรีไหลวงตายไป เรียบร้อยครับผมเป็น เอ จี ไอ ครับเก็บโรสเตดส่ง เอ็ม เอส ซี ธีรทรออกอันดับที่แปดครับแล้วฟาลอสไปส่ง เอฟ ดับเบิลยู ออกอันดับที่เจ็ดครับผมออกรัวๆครับผมตรงนี้ นึกว่าผู้เล่นหวยนะฮะ อะไรวะนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้บอย Golden Cat ง้างระเบิดมาจังหวะนี้ลาก่อนหรือเปล่าตีน้อยลาโดนระเบิดไปหกสิบครับเฮ้ยเหมือนปาไม่โดนครับแล้วจังหวะนี้ซิกแซกซิกแซกซิกแซกกับอิมูมาดวลกันอิมูมาจิกขวาจิกขวาสเปรย์ไปด้านหลังเพื่อนคำให้อยู่ปาไฟลงไปที่ต้นไม้ครับเผาไม้ทำลายป่าไประเบิดซ้ายระเบิดขวาวิ่งออกขวามาโดนระเบิดไปยี่สิบห้าอิมูมายังโยกซ้ายโยกขวาแอนเจลิงน็อกโกเด้นแคทตองเคไปได้แล้วระเบิดมาทางด้านขวาอีกมูมาบอกรับรับงานคนเดียวอิมูมารับงานอยู่คนเดียวครับตรงนี้ระเบิดมาอีกครับ ระเบิดต่อเรื่อยอิมูมาอีกสามสิบครับผมถึงเวลาปั๊มเลือดสักทีแล้วซิกแซกครับผมน็อกแอนเจลิงไปได้ครับส่วนเอ่อไม่มีอะไรครับผมแค่นั้นแหละครับ ตองเคตองเคไหลตายไปเจอแอนเจลิงเก็บศพเออ แหม ตีน้อยครับเดินย่องออกมาครับโดยมีมูมาอยู่ด้านหน้าครับป๊อปแฟดไป โดนแฟดไปครับแล้วยิงสวนหน่องไปครับอุ้ยระบอชีโดน เอ เค จากแม็กโซนักไกลๆครับแล้วอิโมมาโดนสวนไปเหมือนกันเจ็บหนักครับแล้วตีน้อยตีน้อยจะไปแต่วันนี้ตีน้อยเรียบร้อยครับผมอิโมมาน็อกไปวาลาก็น็อกคืนมาเหมือนกันเหลือคนเดียวครับซิกแซกของโกลเด้นแคทชุบก่อนครับชุบก่อนแล้วเรียบร้อยครับเป็นจิโกโย่ครับ last shot มาไกลๆห่างๆอย่างห่วงๆครับผมอันดับที่หกครับโกลเด้นแคท ส่วนฟรีสล็อตครับยังเหลือครบแต่มาแล้วครับ Attack All Round จะมาเคมแต้มได้หรือเปล่าแม็กเกนซี่ครับเก็บบอสชีไปได้ครับ last shot สวยๆครับของแม็กเกนซี่ แม็กเกนซี่ยังหาเหลี่ยมๆอยู่นะครับ น่าจะเริ่มชุบยังไม่ได้ชุบกันเพิ่มเติมเลยนะครับ วาลักวิ่งไปชุบแอนเจลิงครับส่วนอิมูมายังนอนอยู่ด้านหน้าวงโดยมีแอนติฟ็อกอยู่ไกลๆทางด้านบนครับส่วนซาเวียสปอร์ตครับมีโอกาสได้แชมป์เหมือนเดิมนะครับยังมีโอกาสได้แชมป์อีกนะครับ หลังจากเมื่อกี้ที่พลาดมิลาม่าไปบ๊อบลีสแวกเกอร์ครับ last shot อิมูมาไปครับได้มาสอง kill แล้วครับตรงนี้ แล้วโดนด้านบนเคาะมาครับวารักแม่รับแอนติฟ็อกครับเจอแซฟนิกครับน็อกไป ตรงนี้ยังมาอยู่ครับแมคเกนซี่ แล้วแอนติฟ็อกสวนกับซาเวียสปอร์ตครับซาเวียสปอร์ตปาแฟดมาโดนหน้าเต็มๆครับแต่ไม่ได้ลงไปเอาครับต้องวิ่งเข้าวงนะแล้ววิ่งเข้าวงอย่างนี้น่าจะโดนเก็บหรือเปล่า แล้วสวนไปครับฟาร้อนน็อกไปโอ้โหน็อกไปอย่างละหนึ่งครับแล้วฟรีสล็อตเก็บแม็กเกนซี่ไปครับผมโดยแองเจลิง แองเจลิงยังเดินอย่างต่อเนื่องครับทางด้านซ้ายแอตแทกออลราวดีแทมินเดินฉีกซ้ายมาครับ เอส ซี เบนครับผมน็อกฟาร้อนได้อีกหนึ่งครับ ตรงด้านบนก็เดือดครับตรงด้านด้านก็เดือดครับดูด้านล่างก่อนแล้วกัน ดีแทมินดีแทมินปาระเบิดสุ่มสี่สุ่มแปดไปครับ แม่ ยังนะยังนะครับ ตรงนี้ก็ยังเหลือสามคนนะซาเวีย แบบนี้ครับ โดนแอตแทกออลราวยิงเคาะมาครับโดยดีแทมิน เอ็ก แอตติกฟ็อก โดนสเปรย์ไปน็อกไปสองครับตรงนี้เหลือคนสุดท้ายเรียบร้อยครับผมเป็นซาเวียอีสปอร์ตครับผมแกแอตติกฟ็อกออกจากทีมออกจากห้องซ้อมไปนะครับเหลือห้าทีมสุดท้ายครับเก็บไปสาม kill เลยนะเอ่อซาเวียนี่จัดมาสิบ kill แล้วนะครับรอบนี้แล้วเรเดียนครับผมน็อกดีแทมินไปครับโดย เอ็ม ยี่สิบสี่ แล้วซ้ำงานอย่างรวดเร็วครับเกือบตายนะครับแต่ไม่น่ารอดนะครับฟรีสล็อตก็เหลือคนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือวาลักนะครับ Attack All Round เหลือคนสุดท้ายก็คือบ๊อบลีสแวกเกอร์นะครับถ้าซาเวียไม่ได้แชมป์รอบนี้ผมบอกเลยเจ็บปวดเลือดแล้วมันสันทรมาน ต้องได้แล้วครับต้องได้แล้วครับ แล้วคนนี้ครับ คนนี้เนี่ยแหละครับ เรียบร้อยครับผมรอดมานานเพื่อมาเข้าอันดับสี่ครับเอาได้เพิ่มมาสี่แต้มนะครับ สวยงามครับลอสซันโตส ฟรีสล็อต โอ้ เรียบร้อยครับ เหลือคนสุดท้ายนั่นก็คือบ๊อบลีสแวกเกอร์ครับจาก Attack All Round ครับ แล้วยิงไปเกือบได้เหมือนกันนะจังหวะนี้นะฮะ ซาเวียนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ ยิงไปทั้งหมดแปด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ kill เอ้ยใช่ป่าวะสาม หก สิบ สิบสี่ถูกแล้วสิบสี่ kill นะครับแล้วก็อ่าอิลูมอ่าไอ้นี่มัน Illuminate Attack All Round นะครับห้า kill นะครับอันดับสองนะอันดับสามนะครับฟีสล็อตนะครับห้า kill เช่นเดียวกันนะอันดับสี่นะครับ เมอร์ลินมอร์นะครับลอสซันโตสพาลากมาได้นะครับแล้วอันดับห้านะครับแอตติกฟ็อกนะครับมีทั้งหมดห้า kill เช่นเดียวกันนะครับอันดับหก Golden Cat นะครับหนึ่ง kill เท่านั้นนะครับแล้วก็อันดับเจ็ด หนึ่ง kill เช่นเดียวกันนะ เอส ดับเบิลยู และอันดับแปดนะครับเป็น เอ็ม เอส ซี ธีรทรนะครับสาม kill นะครับแล้วก็ที่เหลือก็ตามนี้เลยนะครับ โอเค พักชมสิ่งน่าสนใจสักครู่หนึ่งครับ น่าสนใจเฮียมีแต่เพลง